จดบริษัทคนเดียวนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลยต้องตอบไปว่าตอนนี้นะครับจดบริษัทคนเดียวเนี่ยยังไม่สามารถทำได้นะครับผมโดยการจดบริษัทเนี่ยเพิ่งลดผู้ก่อการจาก 3 คนเหลือ 2 คนไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปีนี้เองนะครับผมดังนั้นนะครับหากท่านต้องการจดบริษัทณปัจจุบันยังต้องใช้ผู้ก่อการอย่างน้อย 2 คนขึ้นไปในการจดทะเบียนบริษัทเพื่อเป็นนิติบุคคลนะครับผมแต่ว่าหากท่านไม่ซีเรียสเรื่องการเป็นนิติบุคคลเนี่ยท่านก็สามารถไปจดทะเบียนพาณิชย์ได้นะครับเพื่อแสดงว่าเราทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมแล้วก็เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือว่าบริษัทเรามีชื่อร้านอะไรตั้งอยู่ที่ไหนทำธุรกิจอะไรได้นะครับและหากเมื่อใดที่การจดบริษัทคนเดียวเนี่ยประกาศใช้หรือว่ามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับผมจะรีบกลับมาทำคลิปเพื่ออธิบายให้ท่านโดยทันทีนะครับผมดังนั้นเนี่ยหากท่านไม่อยากพลาดทุกคลิปความรู้ดีๆแล้วก็การอัปเดตใหม่ๆเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ